ต่อกันนะคะ คลิปนี้มาดูเหรียญ เหรียญสิบบาทสองสีนะคะสิบบาทสองสีหลักๆเลยที่ป้านารับซื้อป้านาก็จะบอกอยู่ตลอดนะคะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สามสี่ สี่สี่ค่ะสามหนึ่งนะคะอ่ะ มาดูถุงแรกกันถุงแรกก็จะเป็นถุงอยู่หน้าเลยนะคะสิบบาทปีสี่หนึ่ง เนี่ยค่ะ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะ ป้านารับซื้อเหรียญละ แปดสิบบาทค่ะ เห็นไหมคะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งป้านารับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทส่วนเหรียญนี้ขายไม่ได้นะคะเหรียญนี้ขายไม่ได้เหรียญนี้ป้านาจะต้อง ป้านา กำลังคิดอยู่ค่ะมีเยอะนะคะเหรียญที่ชำรุดแบบนี้มีเยอะป้านาคิดอยู่ว่าถ้าป้านาเอาไปใช้เป็นสตังค์ทอน ก็เดี๋ยวก็กลับวนอยู่ในทออยู่กลับวนอยู่ใน ในวงวงวน ป้านา กำลังคิดว่าจะทำยังไงดี จะให้นักสะสมเอาไปเก็บ กลัวเขาจะไปขายต่ออีก นะคะเขาเขาชำรุดอะค่ะ จะเก็บไว้ที่เราเลยอย่างเดียว ดีไหม นะคะคือของชำรุดไม่อยากให้เอาไปวนขายไม่อยากให้เอาไป กระจายนะคะเพราะของชำรุด เหรียญสิบ บาทนะคะปีสองห้าสี่หนึ่งป้านารับซื้อในราคาเหรียญละแปดสิบบาทท่านใดมีนะคะถ่ายรูปลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องเอ่อไป ติดต่อหลังบ้านไม่ต้องทักถามนะคะถ้าทักไปนะไม่ใช่ป้านาตัวจริงแน่นอนนะคะทักถ้ามีการทักหานะคะ ชัดเจนเลยว่าตัวปลอมค่ะ อ่ะมาดูต่ออันนี้สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะรับซื้อแปดสิบบาท ถุงต่อมาถุงที่สองอ่ะชัดเจนนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่สอง ยี่สิบเหรียญ สิบบาทปีสองห้าสี่สองก็ได้รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเห็นไหมคะเปิด เหรียญมาโชะป้านาบอกเลยไม่ชักช้าไม่เสียเวลานะคะไม่มาอารัมภบทให้ให้รำคาญใจนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่สองป้านารับซื้อในราคาเหรียญละยี่สิบบาทนะคะถ้าท่านมีถ่ายรูปเหรียญส่งมาใต้คอมเมนต์เลยนะคะไม่มีการทักไปหลังบ้านไม่มีการทักหาไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้น ถ้าบอกว่าให้ทำใบฟันธงได้เลยว่าตัวปลอมนะคะหรือไม่มีคนทักหาก็ไม่ใช่นะคะป้านาไม่เคยทักหาใครนะคะเพราะปกติในคนที่ติดตามป้านามานานๆใช่ไหมคะ คอมเมนต์ ถามมาได้เลยป้านาตอบแต่ถ้าไปทัก ในข้อความ inbox ป้านาไม่ตอบนะคะเพราะป้านาจะไม่ไม่แอบคุยสองคนป้านาจะมาคุยหน้าบ้านเลยคุยหน้าหน้า หน้าคลิปหน้าหน้าเฟซเลยให้ทุกคนเห็นนะคะโปร่งใส ทุกคนจะได้รู้เลยนะคะท่านถามมาท่านก็มีประโยชน์สำหรับคนอื่นบางคนนะคะอยากรู้แต่ไม่กล้าถามค่ะท่านถามมาคนอื่นก็ได้ความรู้ไปด้วยนะคะไม่มีการทักไปหลังบ้านนะคะถ้าทักไปหลังบ้านฟันธงได้เลยว่าเป็นป้านาตัวปลอมนะคะป้านาไม่เคยโทรหาใครนะคะ นะคะสิบบาทปีสองห้าสี่สองรับซื้อในราคาเหรียญละยี่สิบบาทค่ะชัดเจนโอเคนะคะ มาดูต่อกันพศอื่นอ่ะอันนี้สี่สอง หนังยาง หนังยางติด แกะก่อนเขาจะติดเหรียญ สิบบาทปีสองห้าสามสี่ เหรียญละสามสิบบาทหกเหรียญเห็นไหมคะเขาเขียนเงินมาให้ป้านาเสร็จเรียบร้อยน่ารักที่สุดเลย ค่ะ เนี่ย ชัดเจนสิบบาทปีสองห้าสามสี่ป้านารับซื้อเหรียญละสามสิบบาทอันนี้มาหกเหรียญเห็นไหมคะ เนี่ยส่งมาเท่าไหร่หกสิบบาทก็ได้ไปร้อยแปดสิบบาทเห็นไหมคะส่งเหรียญมาเท่าไหร่ร้อย ส่งเหรียญมาหกสิบบาทรับไปร้อยแปดสิบบาทนะคะเพราะป้านารับซื้อเหรียญละ สามสิบบาทค่ะเหรียญสิบบาทพศสองห้า สามสี่นะคะ เหรียญสิบบาทพศสองห้าสามสี่ป้านารับซื้อเหรียญละสามสิบบาทค่ะถ้าท่านมีต้องการขายนะคะถ่ายรูป ถ่ายรูป ลงใต้คอมเมนต์นี่ได้เลยลงใต้หน้าคลิปได้เลยนะคะป้านาไม่ทักไปหลังบ้านนะคะไม่มีการทักหาไม่มีการโทรหานะคะ ถ้าใครทักไปหลังบ้านแสดงว่าเป็นป้านาตัวปลอมนะคะไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงจะไม่ทักใครหลังบ้านนะคะไม่ไม่ไม่ตอบ inbox ไม่มีไม่ไม่ส่งถ้าจะมาหาป้านาถนะคะที่ตลาดไทยโซนคลองถมได้เลยค่ะตลาดไทยโซนคลองถมเป็นตลาดนัดนะคะวันอังคารและวันพฤหัสบ่ายโมงถึงสามทุ่มนะคะเจอตัวเป็นๆได้ตลอดนะคะ ไม่มีการโทรคุยนะคะไม่มีการ ไม่มีการทักหลังบ้านนะคะ สิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละ สามสิบบาทค่ะ ชัดเจนนะคะป้านาชัดเจนที่สุดนะคะมาดูต่อกัน เนี่ยค่ะตามนี้นะคะแล้วก็จะมีเหรียญ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทปี สองห้าสี่สามเนี่ยเขาปนมานะคะ อันนี้ก็ได้สิบห้าบาทนะคะเขารวมมาคือคือ อย่างเงี้ยค่ะทีมงานจัดหาใช่ไหมคะเขาก็จะหาเหรียญเยอะๆย่อยๆอะไรต่ออะไรมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมทุกเหรียญทุกเหรียญที่ที่เขามีนะคะที่ได้ราคาที่เป็นราคานะคะเขาก็จะรวมมา รวมมาส่งนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะเหรียญที่คิดว่าพอจะไปได้นะคะไม่มากมายนักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสองบาท ค่ะ เหรียญสองบาทพศสองห้าห้าศูนย์ เรียกอันนี้ก็ยังจะพอมีราคาอยู่นะคะ เหรียญสองบาทปีสองห้าห้าศูนย์ยังพอมีราคาซื้อขายกันนะคะ ยังขายยังพอขายได้ ขายสองบาทนะคะ ขายได้ปีเดียวนี่แหละค่ะ ปีอื่นไม่ได้เลยนะคะ ไม่รับซื้อเลยจริงๆสองบาท อันนี้ป้านาก็จะจะหยุดรับแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าน้องๆเขาจัดหามาแบบนี้นะคะ ก็ป้านารับได้นะคะ เพราะว่ายังไงทุกคนต้องเข้าใจเนาะ อย่างทีมงานของเราอ่ะ เราต้องเลี้ยงเขา เราต้องเลี้ยงเขาไว้ค่ะ เหรียญอะไรที่เขานำมานะคะป้านาก็ต้องตีราคาให้เขาเพื่อที่เขาจะได้มีรายได้ มีทำมีทางทำมาหากิน เพราะว่าบางทีน้องเขา บางคนที่จัดส่งเหรียญให้ป้านาถอ่ะ เขาไปซื้อเหรียญจากร้านร้านเครื่องหยอดเหรียญทั่วๆไป นะคะ เขาไปแลกมาแล้วเขาก็มานั่งคัด เขาเสียเวลาเนาะค่ะ อะไรที่มันเป็นราคาได้นิดๆหน่อยๆป้านาถให้ไปค่ะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เหรียญสิบบาทเงี้ยพอสอนป้านาถก็บอกอ่ะป้านาถให้เขา คัดมาเลยหนึ่งถึงสิบอ่ะอันดับอ่ะอาจจะน้อยหน่อยมากหน่อยแล้วแต่ ใช่ไหมคะ อาจจะมีมีได้บ้างมากบ้างน้อยบ้าง ถ้าจะมาหาป้านาถนะคะ ตลาดไทยโซนคลองถมเลยนะคะ วันอังคารและวันพฤหัสค่ะ เป็นตลาดนัดนะคะ มีเฉพาะวันอังคารและพฤหัสบ่ายโมงถึงสามทุ่มนะคะ ไม่มีการทักไปนะคะ ห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะคะ ใครบอกให้โอนเงินนะคะ ตัวปลอมค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ